เบื้องหลังการไลฟ์สดนะครับบนลานจอดรถ เมเจอร์เอกมัยชมรถไฟฟ้ามาหานะเธอ ต้องถ่ายออกด้านนี้ ไม่งั้น แสงมันจะย้อนแสง สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะครับขอบคุณ ขอบคุณคุณพึ่งนะครับขอบคุณพี่ทิพย์ ที่แวะเข้ามาทักทายให้กำลังใจลุงมิตรนะครับผม คอนเทนต์ลุงก็ประมาณนี้นะ ก็ อาจจะไม่มีสาระอะไรมากมายหรอก เน้นสนุกสนานตามใจคนทำ เบื้องหลังการไลฟ์สด StreamYard เชิญเพื่อนเข้าร่วม ก็เอาน้องจุ๊บแจงนี่แหละเข้าร่วม จุ๊บแจงตากแดดตากลมอยู่ตรงเนี้ย เป็นไงบ้างจุ๊บแจง ลมแรงแดดแรงจะดำไหม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามา สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่ลานจอดรถเมเจอร์เอกมัยครับชั้นห้า เสียงจาก Action Cam เสียงก็น่าจะลมเข้าเยอะครับ เสียงน่าจะลมเข้าเพราะว่าลมแรงมาก เบื้องหลังการไลฟ์สดผ่าน StreamYard นะครับผม ใช้งาน ภายนอกเป็นยังไงบ้าง นอกสถานที่นะครับไลฟ์แบบ เชิญแขกเข้าร่วมครับ ว่า work ไหม เล่นไปมั่วซั่วนะครับ พามาชมวิวมุมสูงรถไฟฟ้าครับผม ไฟฟ้ามาหานะเธอ นั่นแคมก็ใช้คำสั่งเสียงได้นะครับ ช่วยได้ให้ทำงานสะดวกขึ้น ไลฟ์สดผ่าน StreamYard นอกสถานที่ครับ ชมรถไฟฟ้าบนสถานีรถไฟฟ้า เอกมัยห้างเกตเวย์ครับ ลุงอยู่บนลานจอดรถ เมเจอร์เอกมัยครับ ไลฟ์ผ่าน StreamYard ครับนอกสถานที่ ไปถ่ายคลิป ไปทำคอนเทนต์เบื้องหลังการไลฟ์สดนะครับ ละ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ใช่ไหม ก็ถ้าไลฟ์อย่างนี้ของ เอ่อ StreamYard มันได้แค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ครับ ถ้าจะเป็นเวอร์ชันฟรีอยู่ สวัสดีแม่แก้วครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาทักทายให้กำลังใจลุงมิตรนะครับ ถ้าเราอยากได้ความละเอียดมากกว่านี้ก็ต้องเสียเงิน หรือไม่ก็ต้องใช้ฟังก์ชัน ไลฟ์แบบเข้าร่วมของ YouTube ครับ ไลฟ์แบบเข้าร่วมของ YouTube ฟังก์ชัน นั้นให้ความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับ ถือว่าโอเค ส่วนอุปกรณ์พวกนี้ผมตั้งค่าความละเอียดไว้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมนะครับ เอาไป ตัดต่อจะได้ไม่หนักเครื่องมาก ถ้าถ่ายที่ความละเอียด สี่ เค แล้วไป ใช้แอปตัดต่อแปลงไฟล์กว่าจะทำงานเสร็จใช้เวลานานพอสมควรครับ รถไฟฟ้ามาหานะเธอ โอเคครับผม Stop recording หยุดไหม เสียงดังอาจจะไม่ได้ยิน Stop recording เดี๋ยวจะเอาไปทำคลิปนะครับ เบื้องหลังการไลฟ์สดเพื่อนๆเข้ามาหา มีขอบคุณคุณบุญนดานะครับลุงมิตรทำงานครับผมตามสบายครับผม อ่ามัวแต่มาดู คอมเมนต์อย่างนี้เดี๋ยวสระผมลูกค้าไม่สะอาดนะคุณบุญนดาเดี๋ยวได้ทรงฟาร่าเป็นทรงอะไรอย่างอื่นไปนะ <laughs> ตามสบายครับทุกท่าน ขอบคุณพี่ทิพย์นะครับ อยู่ที่ความจำเป็นการใช้งานของเรานะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สำหรับผมผมว่ามันไม่ชัด พันแปดสิบ พี ยังไม่ค่อยตรงใจเลยครับมันต้อง สี่ เค ครับ เพียงแต่ว่า อุปกรณ์ มันสามารถทำได้แต่ว่าเราไปแปลงไฟล์ไปเลยเสียเวลานานแล้วก็เวลาอัพโหลดขึ้นช่องถ้าอินเทอร์เน็ตไม่แรงอ่ะรอนานครับกว่าจะจบ ก็เลยเอาแค่ พันแปดสิบ พี ครับ นี่นะครับเบื้องหลังการไลฟ์สดครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม นี้เป็นเบื้องหลังการไลฟ์สดโดย StreamYard ภายนอกสถานที่ กับอุปกรณ์สองตัวครับไลฟ์แบบเชิญแขกเข้าร่วม โอเคขอบคุณมากครับ